คราวที่แล้วผมมาทำ quest แผนการอย่างที่วาดหวังไว้แล้วผมเจอ เอ็น พี ซี mage คนนี้ครับผม เขาพูดถึงเกี่ยวกับปืนใหญ่เนี่ยครับ คุณหาคำตอบได้แล้วฉันขอเตือนคุณถึงคำถามนั่นเองคำถามข้อแรก ในบาร์ The Rusty Rudder ของพวกเรามีโต๊ะกี่ตัวคำถามที่สองคือบาร์ The Rusty Rudder พวกเรามีพนักงานกี่คนคำถามข้อที่สามมีอะไรที่บาร์ The Rusty Rudder ของเราที่มีไม่มีให้บริการบ้าง คุณเตรียมพร้อมที่จะตอบคำถามหรือยังนะขอคิดดูก่อนนะฮะ เอ่อโอเค ช่วยไปหาคำตอบคำถามพวกนี้ที่นะฉันจะรอคุณที่นี่แหละ ใช่ครับ เขาบอกถ้าเราหาคำตอบได้เนี่ย เขาจะให้เราใช้ปืนใหญ่แล้วก็ยิงหน้าผานู่น ยิงหน้าผาเสร็จ ข้างในก็จะมีสมบัติอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาคำตอบก่อนนะฮะ เอ่อคำถามข้อแรก เขาบอกว่ามีโต๊ะกี่ตัวใช่ไหม โต๊ะใช่ไหม ไม่นับเก้าอี้เนาะ อ่า โต๊ะหนึ่งตัว โต๊ะหนึ่งตัว ถ้างั้นก็น่าจะหมายถึงรอบๆด้วยปะ นี่โต๊ะตัวที่สอง โต๊ะตัวที่สอง อันนี้นับไหมเนี่ย นั่นน่ะดิ มีโต๊ะสองตัวปะ แล้วคำถามต่อมาพนักงานมีกี่คน ถ้ารวมเจด้วยก็คงเป็นหนึ่ง และอันนี้นับไหมผู้ควบคุมหางเสือ ก็น่าจะนับนะ สอง สองละ แล้วพนักงานข้างในก็ โอ้ย ตก คนนี้ก็เป็นคนที่สาม เอ้ย มีซื้อฟอนตาด้วยเหรอ มันต้องกดน้ำเฉยเลย เอาซื้อขวดหนึ่ง อ่าแล้วสิบบาท เอาไปกินซ่าๆ หวานชื่นใจ หางเสือเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่ The Rusty Rudder เชิญเลือกตามสบาย เออดูก่อนมีของอะไรบ้าง <laughs> เชิญเลือกตามสบายถ้าอยากซื้อไวน์ชนีที่แยกต่างหาก คุณต้องเสนอราคาต่างหากนะ อ๋อเหรอ อ๋อ มีแต่เนี่ยเนื้อ โอ้ มีแฮมขายด้วยเหรอ ซื้อหน่อยแล้วกัน เอาไปทำกับข้าวกิน เกี่ยวกับคริสตัลพิเศษลึกลับ โอ้ ของสิ่งนี้พบได้เห็นไม่น้อยอ๋อไม่บ่อย ฉันค่อนข้างสนใจสะสมของลึกลับหากเธอยินดีขาย ฉันจะให้ค่าตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อ ของไม่เลวเลย ถ้าในอนาคตยังมีของแบบเดียวกันอีกได้โปรด อย่างกแล้วเอามาขายฉันเถอะ ส่วนค่าตอบแทนก็เหมือนกับครั้งนี้ มูลมาแล้ว ได้เหรอ อ่าฮะ มีโต๊ะกี่ตัว มีพนักงานกี่คน ก็คือของเราไม่มีให้บริการบ้าง คุณเตรียมพร้อมจะตอบคำถามยังอ่าลองดู งั้นพวกเรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นคำถามข้อแรกในบาร์รัสตี้พวกเรามีโต๊ะกี่ตัว เจอแค่สองตัว น่าเสียดายคุณตอบผิดซะแล้ว จะลองอีกใหม่อีกครั้งไหม อ้าว ลองอีกที ทำไมมี อย่าบอกนะว่าเคาน์เตอร์บาร์ก็นับอ่ะ หรือว่าเมื่อกี้ก็นับ สามตัว เอาเหรอ คุณตอบถูกแล้วล่ะ เข้าใกล้ถึงการใช้งานปืนใหญ่ขั้นหนึ่งแล้ว <laughs> คำถามข้อที่สอง The Rusty Rudder ของพวกเรามีพนักงานกี่คน สามคน คุณตอบถูกแล้วล่ะ อ่า ผมเดาถูกจริงด้วย หนึ่ง สอง สาม คำถามข้อที่สาม มีอะไรที่บาร์ The Rusty Rudder เราไม่มีให้บริการบ้าง อ๋อ ชีสมิล เมื่อกี้ที่ผมไปซื้อมาใช่ไหม แต่โรมาริตามฟลาเวอร์ไม่มีครับ ตอบถูกทุกข้อเลย ยินดีด้วยนะ คุณสามารถใช้ปืนใหญ่ได้เร็วล่ะ ครับ แล้วเดี๋ยวนะ ฉันจะไปด้านข้างแล้วปิดหูก่อน เออ ใช้ปืนใหญ่อะ ใช้งาน เล็งไปที่ทาง กระสุนน้ำส่งพลัง ยิง ตำ โอ้ นั่นไงทำเปิดแล้ว เฮ้ย ของจริงว่ะ ยินดีด้วยนะคุณลูกค้า เอาหายไปแล้วอะ ทำไมหายไปไวจังอะ โอเค เฮ้ย ว้าว นี่มันเป็น quest ลับปริศนาอะไรสักอย่างแน่ๆเลย สมบัติ
面白いものは多ければ多いほどいい。
โอ้สองหมื่นมอล่าปลดล็อกจุด teleport เออเวลเล่ทำไมดวงตาของบราวออฟเพอร์พัสอะไรอะพวกมันอิจฉาในรูปร่างของฉันไงล่ะ แล้วจะฝึกฝน อ่ะ เออ quest อ้าว โอเค ผมนึกว่าปลาหมึกคุยกันเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่เหรอ นา นาเดียฮะ ฉันรู้แล้วว่า เวลาบอลออคโทปัสอิจฉารูปร่างของยูเวลเล่ก็จะทำตาเปล่งประกาย แล้วทำไมยูเวลเล่ถึงต้องเข้าร่วมกองเรือด้วยล่ะ เพราะได้ยินว่าการเป็นกะลาสีทำเงินได้เยอะไงล่ะ เยอะกว่าสมบัติที่พวกเราตามหากันที่นี่อีกนะ อืม สวัสดีทำอะไรกันอยู่เหรอ <laughs> เรามาแล้ว ยูเวลเล่กำลังออกกำลังกายนะ แบบนี้จะได้เข้าร่วมกองทัพเรือได้ไง และถ้าเข้าร่วมกองเรือแล้วก็จะหาเงินได้ก้อนโตเลย นาเดียเคยบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าพูดมาก ขอขอโทษทียูเวลเล่ฉันลืมอีกแล้วอ่ะ สวัสดีคนแปลกหน้า ตอนนี้ยูเวลเล่เอ่อมีธุระสำคัญต้องจัดการให้เสร็จรายละเอียดเรื่องงานเป็นความลับเพราะงั้นโปรดอย่าถามให้มากความก็แล้วอย่ารบกวนด้วย เออ แต่พวกเราขอโทษทีเธอเคยได้รับบาดเจ็บนะ หลังจากนั้นก็มักจะลืมเรื่องต่างๆอยู่บ่อยๆแถมยังชอบพูดจาวกไปวนมาด้วย จริงสิ นาเดีย เธอกลับฝั่งไปกับพวกเขาก่อนเถอะ จะได้ไปพักที่ The Rusty Rudder ไงล่ะ เอาเราเพิ่งมาเอง แล้วคุณล่ะ รู้สึกว่าสีหน้าของคุณจะไม่ค่อยดีเลยนะ อย่าบอกนะว่าคุณอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ ไม่ใช่สักหน่อย การฝึกฝนยากลำบากมากนะเอเวลเล่ต้องพยายามฝึกให้สำเร็จ ถึงจะสามารถเข้าร่วมกองเรือฟอนเทนได้ อ่า นาเดีย ฉันเข้าใจจริงๆนะ เพราะงั้นพวกเธอรีบไปเถอะ งั้นก็พยายามฝึกเข้านะ พวกเราไปละ อย่าไปจริงๆสิ ฉันว่าเขาน่าจะไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากเรานะ แปลกจัง การขอความช่วยเหลือคนอื่น เวลาจะเรื่องยากลำบากก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรนี่ แต่ฉันบอกแล้วไงว่าไม่เป็นไรอ่ะ ถ้าไม่เชื่อ งั้นฉันจะวิดพื้นให้เธอดูเดี๋ยวนี้เลย เอออย่าขยับนะ ไม่งั้นแผ่นไม้มันจะพลิก หลังจากนั้นก็ได้ช่วยเหลือยูเวลเร่ที่ตกลงไปในน้ำขึ้นมา ทุกคนเมื่อกี้ผมอ่านชื่อเขาผิดมันอ่านว่า เออร์วิลครับทุกคนไปอ่านอ่านว่า เออร์วิลเล่เฉยเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเรียก เออร์วิลอะฉันไม่ได้ขอให้พวกเธอช่วยสักหน่อยพวกเธอไม่ต้องจุนได้ไหมแล้วขอบอกไปก่อนนะว่าฉันไม่มีมอร่าจ่ายให้หรอกฉันช่วยคุณนะคุณเออร์วิลแล้วทำไมต้องโดนด่าอีกเนี่ย มีคนตกน้ำอยู่ต่อหน้าต่อตาจะให้พวกเรานิ่งดูดายได้ไงนี่ไม่ใช่การจุนจ้านสักหน่อย อืม จะมีเรื่องดีๆแบบนั้นได้ยังไงกันฉันไม่เชื่อแล้วว่าโลกนี้มีความเมตตาที่ไร้เหตุผลแบบนี้อยู่จริงๆ แต่ฉันเป็นสาวสวยแล้วพวกเธอช่วยเพราะเห็นอกเห็นใจอันนี้ก็ยังพอเป็นไปได้อยู่ เออแต่สภาพของฉันแทบไม่ต่างจากลูกอมรสประหลาดที่ไม่มีถุงห่อจากร้านขนมในเมืองคนทั่วไปคงไม่อยากจ้องมองนานยิ่งไม่ต้องคิดว่าจะมีใครหยิบขึ้นมาเลย ถ้าพวกเธอไม่ได้ช่วยฉันเพราะหวังมอล่าเขามีจุดประสงค์อื่นที่ไม่สามารถบอกใครได้แน่ เอ๊ะทำไมจิตใจของคนคนนี้ถึงได้บิดเบี้ยวแบบนี้เนี่ยจะเชื่อหรือไม่เชื่อพวกเราก็เป็นคนดีตลอดนั่นแหละแต่ต่อให้ไม่มีมอล่ายังไงซักคุณก็ควรจะขอบคุณสักคำนะ ขอบคุณคนแปลกหน้าขอบคุณที่ช่วยเออวิวนะ ฉันก็อยากช่วยเขาเหมือนกันแต่ไม่เคยจะช่วยได้เลยเพราะฉันไร้ประโยชน์เองแหละ <laughs> อย่าพูดแบบนั้นสินาเดีย โธ่จริงสิยังไม่ได้แนะนำตัวเลยฉันชื่อไพมอนส่วนคนนี้คือไดมอนด์นะ ให้ตายสิอยากให้ฉันจดจำชื่อเจ้านี่ไว้หรือไง ขอบคุณนะไดมอนด์แต่ขอโทษนะพวกเธออุตส่าห์บอกชื่อฉันแต่เดี๋ยวผ่านไปฉันก็คงหลงหลงลืมๆแล้วล่ะอืมเอ๋อ้าว ก่อนหน้านี้เคยบอกเราไม่ใช่หรอว่าเธอเคยได้รับบาดเจ็บที่สมองก็เลยมักจะหลงหลงลืมลืมๆแต่อยู่ถูกสภาพตอนนี้ของเธอนะไดีมาว่าเธอเคยเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของหน่วยล่าเงาด้วย แต่ถ้าไม่ใช่เพราะสภาพตอนนี้ของเธอก็คงไม่มีวันมาคลุกคลีกับคนอย่างฉันหรอก อืม ตอนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเออร์วิลเป็นคนช่วยฉันเอาไว้น่ะแต่ฉันไม่มีมอร่าให้เขาก็เลยให้ความช่วยเหลือเป็นการตอบแทนแต่มันจะหลงหลงลืมลืมๆแล้วไม่รู้ว่าตัวเองพอจะช่วยอะไรได้บ้างไหม <laughs> อีกกังวลเลยนะเธอช่วยได้เยอะเลยแต่ฉันทำคนเดียวคงทำไม่ได้แน่โชคดีที่มีเธออยู่ด้วยน่ะ งั้นเหรองั้นคงเป็นเพราะฉันลืมแน่ๆเลยแต่ก็ดีแล้วล่ะที่แท้ฉันไม่ได้ไร้ประโยชน์ซะทีเดียว ถ้าพวกเธอสองคนจะทวงหนี้แล้วก็รอให้เออร์วิลรวยก่อนดีไหมไว้พวกเราเจอหีบสมบัติเมื่อไหร่จะชดใช้ให้ทุกบาททุกสตางค์เลย พวกเราไม่ได้อยากทวงหนี้สักหน่อย ว่าแต่ที่พวกเธอหมกมุ่นอยู่กับสมบัติและความร่ำรวยนี้หรือว่าที่จริงเป็นเพราะเออร์วิลติดหนี้เยอะ บอกตามตรงนะก็เพื่อรักษาอาการป่วยของนาเดียนี่แหละพวกเธอก็เห็นว่าเขาหลงลืมมากแค่ไหน ฉันจะบอกให้เมื่อก่อนใครๆก็เรียกเขาว่านาเดียผู้รอบรู้มีทักษะที่ยากจะลืมเลือนตอนนี้ถ้าคิดจะฟื้นฟูให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็คงเป็นไปได้ยากอย่างน้อยๆฉันก็อยากให้เธอกลับไปใช้ชีวิตปกติได้อีกครั้งแต่ถึงอย่างนั้นการรักษาก็ต้องใช้เงิน มากอืมฉันไม่มีความรู้ความสามารถเลยต้องพึ่งดวงอย่างเดียวแต่ดวงฉัน ก็ไม่ค่อยจะมั่นคงสักเท่าไหร่ฉันแทบไม่เคยชนะเลย ตอนแรกฉันคิดว่าจะหาของมีค่าได้ในหอคอยนั่นหรือบริเวณใกล้ๆอ๋อแต่กลับกลายเป็นว่านอกจากเปลือกหอยแล้วก็มีแต่ปลาหมึกแถมปลาหมึกนั่นก็ยังแย่งของไปหมดอีก ตอนนี้ทั้งถุงเงินและทรัพย์สินนักผจญภัยก็ถูกคลื่นยักษ์ซัดไปหมด แม้แต่เซตดำน้ำที่เช่ามาจาก พิวทอส ก็จมไปกับน้ำเลยจมปัญญาแล้วล่ะ จู่ๆก็พูดจาดีขึ้นมาเลยแฮะเพราะงั้นเพราะฉันเป็นคนน่ารังเกียจยังไงล่ะ ถ้าพูดแบบนี้ออกมาคนใจดีอย่างพวกเธอก็คงไม่กล้า ขอค่าตอบแทนจากฉันแล้วใช่ไหม เออฝันไปเถอะฉันจะลงบัญชีไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่เป็นไรหรอกฉันดำน้ำได้นะฉันสามารถเก็บถุงเงินและเซ็ตดำน้ำของเออร์วิลขึ้นมาได้แบบนี้พวกเราก็สามารถจ่ายหนี้ได้และเริ่มกันใหม่อีกครั้งไง อีกอย่างของประจำตัวของฉันก็หายไปแล้วด้วยน่าจะตกอยู่ในน้ำนั่นแหละฉันจะลองไปหาดูด้วย อะไรนะเรื่องสำคัญแบบนี้ควรจะบอกแต่แรกสิของประจำตัวเมดูเซียเป็นสิ่งสำคัญไม่ใช่เหรอสำคัญกว่าถุงเงินและเซ็ตดำน้ำนั่นอีกนะ อืมงั้นเหรอถึงจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ฉันเข้าใจได้ก่อนหน้านี้ฉันกลัวว่าจะรบกวนการฝึกของเออร์วิลเดี๋ยวเออร์วิลจะไม่ได้เข้าร่วมกองทัพเรือฟอนเทนเอานะ อ๋อ เดี๋ยวกองเรือนั่นไว้ก่อนเถอะ เธอดำน้ำไปคนเดียวจะไม่เป็นไรเหรอถ้าเจอปลาหมึกมาปล้นเข้าล่ะ ไดมอนด์พวกเราไปกับนาเดียดีไหมให้เธอดำน้ำไปเก็บของคนเดียวแบบนี้ไม่ค่อยวางใจเลย ถุงเงินของคุณตอนนี้มันเป็นของฉันแล้วล่ะ <laughs> พอบอกไปแล้วไม่ได้ว่าห้ามปล่อยปะไม่สนใจ งั้นในตอนนี้ พวกเราจะดำน้ำช่วยเก็บกู้อยู่แล้วงั้นช่วยหาอุปกรณ์อื่นๆอย่างขาตั้งสามขาหน่อยได้ไหมมันน่าจะอยู่ในพื้นที่ใกล้บริเวณที่ตั้งแคมป์เดิมของเรา ก็ได้แหละช่วยแล้วก็ต้องช่วยถึงที่สุดแล้วนะ อืมขอบคุณขอบคุณนะจำชื่อไม่ได้แล้วนาเดียคงไม่ได้ลืมชื่อฉันใช่ไหมเนี่ยลืมเร็วขนาดนี้เลยเหรอฉันชื่อไพมอนไง อ่ะตอนนี้รู้แล้วล่ะเธอชื่อไพมอนขอบคุณนะไพมอน ระวังตัวด้วยนะรบกวนพวกเธอแล้วล่ะ อืมหาของประจำตัวนาเดียกับเซตดำน้ำถุงเงินแล้วก็พวกขาตั้งสามขาจะว่าไปแล้วของประจำตัวนาเดียคืออะไรหรอ เป็นฟันเฟืองขนาดเล็ก อืม ฟันเฟืองขนาดเล็กเอ๊ะตามหาฟันเฟืองขนาดเล็กในน้ำผืนใหญ่ขนาดนี้นะบางทีมีชิ้นส่วนที่คล้ายกันอยู่มะไม่เป็นไรสายตาฉันดีมาก โอ้ตามองเห็นก็จำได้เลยเหรอ แถวนี้มีเบาเอาเอาคูบัสเตอร์เยอะแต่ไปหมดที่นี่เหมือนกับเออร์วิลบอกเลยทำไมพูดแบบนั้นล่ะ อืมเพราะพวกเขาชอบทำเป็นแข็งแกร่งเพื่อขู่คู่ต่อสู้แถมยังเก็บสมบัติเก่งด้วยบางทีอะของเราอาจจะถูกปลาหมึกเอาไปแล้วเหรอนี่ไง นี่จะต้องเป็นขาตั้งสามขาแน่เลยใช่ไหม อันนี้มัน อันนี้ไม่ใช่ขาตั้งครับอันนี้ก็สมบัติขาตั้งเหรอขาตั้งสามขาคืออันนี้เนาะ เออ มันต้นอะไรอะสวยจัง ต้นเรืองแสงหรือ ต้องหาปลากระเบนอะ มาตัดอ้าวอยู่ตรงนี้เอง ขอบคุณครับ รับไปแล้วนะ อืม ได้มาแล้วฉันคนเดียวคงทำไม่ได้แน่ เก็บ นี่คือหอยสังของพวกเธอที่ทำหล่นเหรอ หอยสัง เออ หอยสังไม่ได้บอกไม่ได้นี่นาอืมอืมอืมอ่ะอ่ะผมผมไม่ได้อ่านเขาคุยกัน ผมมัวแต่ตีกับปลาหมึกอยู่ นี่มันอะไรอีก อะไรอะ เจออะไรอะ ขอโทษนะฉันจำไม่ได้แล้วว่าน่าจะเป็นของที่พวกเราทำหล่นไว้ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ งั้นเอาเงินกัน บางทีอาจจะมีประโยชน์ด้วย ไปเก็บไป เออ เก็บไปให้หมด ผมวนกลับมาที่เดิมแล้วนี่นา อ้าว ทีมมีคนนำมาใช่ไหมให้ฉันช่วยไหมอ๋อนี่คือเซตดำน้ำเหรอ ไม่เป็นไรเดมอนน่ะแรงเยอะจะตายอีกอย่างกันยกของให้เป็นหน้าที่เราก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ อืม โอ้ นี่คือถุงเก็บเงินของเออร์วิลเหรอ ตุงตุงนุนนุนจังแฮะ ขอโทษนะฉันจำไม่ได้แล้วฉันไม่เคยถุงเงินของเออร์วิลมาก่อนแต่ฉันน่าจะกินอิ่มมากๆเสมอเพราะนั้นถุงเงินเออเอาไปก่อนแล้วกันเออจำไม่ได้ไม่เป็นไรเอาไปแล้ว หมดยังนะ ใช่ไหม เจอแล้วนี่แหละของประจำตัวของฉัน อ่า เจอแล้วเหรอก็ดูเหมือนเป็นฟันเฟืองธรรมดานะฉันแยกไม่ออกเลยแฮะ ถ้าเป็นโมโนซีนก็ต้องแยกออกแน่ใช้เวลานานนะเนี่ยแค่นี้น่าจะพอแล้วล่ะกลับไปที่เดอะ Rusty Rudder กันเถอะ พวกเรากลับมาแล้วโอเวลขอนับก่อนนะของประจำตัวของนาเดียเจอแล้วขาทั้งสามขากับเซตดำน้ำก็เจอแล้วแต่เซตดำน้ำนี่เสียหายไปหน่อยเอาจริงสิถุงเงินก็เจอแล้วถุงเงินใบไหนเป็นของคุณเหรอถุงที่แฟบๆหรือถุงที่ตุงๆ พวกเราเจอแค่ถุงเงินไม่ใช่เหรออย่ามาเล่นหน่อยเลยนะเอาให้เขาก่อนเถอะนี่เป็นเงินที่ต้องเอาไปรักษาการเมืองนาเดียเลยนะ ใช่แล้วล่ะถึงจะไม่เยอะแต่ก็ขอบขอบคุณพวกเธอที่ช่วยหามันกลับมานะ ทำไมทำไมถึงรู้สึกว่ามันเยอะกว่าก่อนหน้านี้อีกล่ะเอ๊ะหรือว่าเราปล้น บอลออคโตปัสมาหรือเปล่าว่าจริงไม่คิดเลยว่าศัตรูตัวฉกาจของฉันจะแพ้กับพวกเธอง่ายๆแบบนี้แต่พวกเธอนี่ไม่ธรรมดาจริงๆเออครับศัตรูตัวฉกาจหมายถึงปลาหมึกนะนะ ใช่ในช่วงที่ฉันกับนาเดียตั้งแคมป์สำรวจที่นี่เวลาดำน้ำทีไรก็ต้องเป็นขัดแย้งกับพวกมันตลอดการต่อสู้ระหว่างพวกเรายากที่จะตัดสินแพ้ชนะจริงๆโอ้ ตอนแรกฉันตั้งใจว่าวันหนึ่งจะต้องเอาชนะมาด้วยความสามารถของตัวเองและจัดการคู่ต่อสู้ที่ควรค่าแก่การชื่นชมนี้อย่างราบคาบแต่คิดไม่ถึงว่ามันจะแพ้กับพวกเธอซะก่อน เออไม่เป็นไรคุณมาแก้แค้นกับฉันแทนก็ได้ <laughs> อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องเออร์วิลจะเอาชนะเธอได้หรือเปล่าเลยนี่มันไม่ใช่เรื่องทดแทนก็ได้ซะที่ไหน จริงสิ ตอนที่พวกเธอดำน้ำฉันเจอกระดาษแผ่นหนึ่งที่ฉันเก็บได้ตอนไปล่าสมบัติก่อนหน้านี้ฉันเก็บไว้กับตัวก็เลยไม่เปียก แต่ฉันอ่านสิ่งที่เขียนไว้ไม่ออกเลยบางทีนักผจญภัยที่รอบรู้อย่างไดมอนด์อาจจะเข้าใจก็ได้ฉันว่าของสิ่งนี้ต้องมีมูลค่าสูงมากแน่งั้นฉันให้พวกเธอนะเป็นค่าตอบแทน โอเคขอเราไว้ละกัน พวกเราเจอหอยสังสวยๆใต้น้ำด้วยนะ อ่ะ เออร์วิลฉันให้ อืม ขอบใจ เออร์วิลรับหอยสังอันน้อยไปแล้วมองดูอย่างละเอียด แปลกจัง รูปร่างหอยสังนี้คล้ายกับหอยสังที่บ้านเกิดของเธอเลยว่าไหม มิน่าล่ะเธอถึงมองว่ามันสวย นี่เรียกว่าเห็นของแล้วคิดถึง พอเห็นมันแล้วทำให้เธอคิดถึงบ้านใช่ไหม เออ ไม่ใช่หรอก ก่อนหน้านี้ก็ลืมไปแล้ว เหมือนกับเรื่องอื่นๆนั่นแหละ แต่พอเห็นมันจำมันฉันก็จำขึ้นมาได้ ฉันเคยเห็นมันที่อื่นเหมือนกัน แล้วเล็กกว่าหอยที่หมู่บ้านเมลูซีที่แต่ก็ใหญ่กว่านี้ เป็นของสะสมของนักวิจัยคนหนึ่ง เขาวิจัยต่างๆ สิ่งมากมาย ซึ่งแตกต่างจากเออร์วิลเขามีความรู้และก็มีมอร่าเยอะด้วย อ้าว นี่มันล็อกดาร์กดิ แต่นั่นมันเป็นเรื่องเมื่อนานมาแล้ว เขาทิ้งมรดกไว้มากมาย ฉันจำได้ว่าตรงที่หลบภัยใต้น้ำมีสมบัติอยู่ด้วย แต่ใครเป็นคนบอกฉันก็จำไม่ได้แล้วล่ะ ขอโทษนะ อืม ไม่เป็นไร นาเดียนี่ชอบขอโทษตลอดเลย แต่นี่ไม่ใช่ความผิดของเธอนะ ไม่ต้องขอโทษตลอดหรอก ใช่แล้วล่ะ ฉันว่านาเดียเป็นคนน่าทึ่งมากต่างหากล่ะ และยิ่งถ้าจำตำแหน่งที่หลบภัยใต้น้ำได้ ก็ยิ่งน่าทึ่งเข้าไปใหญ่ สุดท้ายคุณก็สนใจแค่สมบัติสินะ ยังมีความเป็นคนอยู่ไหมเนี่ย ฉันเป็นคนต่ำช้า ความสนใจในที่ที่อยู่ของสมบัตินี่เป็นนิสัยส่วนตัวของฉันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสมบัติในตำนานหรือมรดกของนักวิจัย ฉันก็อยากได้ทั้งนั้นแหละ ฉันอยากจะรวย ต่อไปที่ฉันรวย ฉันก็จะหาหมอที่เก่งที่สุดในฟอนเทนมารักษานาเดียได้แบบนั้น เธอก็จะไม่ต้องไปนอนกลางดินกินกลางทรายกับฉันตลอดเวลา เออร์วิลจะต้องรวยได้แน่ ถึงตอนนั้นพวกเราก็ไม่ต้องนอนกลางดินกินกลางทรายแล้ว ถึงจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ฉันก็พอจำตำแหน่งคร่าวๆของที่หลบภัยใต้น้ำได้ งั้นพวกเราออกเดินทางกันเถอะ แม้ว่าถังออกซิเจนของดำเซตดำน้ำจะพังไปอันนึง แต่ยังมีสำรองอยู่ น่าจะพอสำหรับการดำน้ำครั้งนี้นะ ไดมอนด์เราไปดูด้วยกันเถอะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าสมบัติคืออะไร <laughs> พวกเธอส่งกันมาด้วยสิ ไม่ว่ายังไงพวกเธอก็ช่วยเราไว้เยอะ ถ้าเจอสมบัติยังไงฉันก็จะแบ่งให้พวกเธอชิ้นหนึ่ง ไม่สิสองชิ้นเลยแล้วกัน จ้า ขอบใจ ได้กันหน้ากระดาษหรือรับด้วย ดูก่อนนี่คืออะไรที่ให้มาเนี่ย อ่า นี่ไง กระดาษโบราณที่มีเนื้อหาไม่สามารถเข้าใจได้สิ้นเชิง อาจมีวิธีบางอย่าง <laughs> สำหรับตีความเนื้อหา อ้าว ผมก็อ่านไม่ออกเหรอ หลบภัยใต้น้ำที่พวกนายพูดถึง อ้าว ปลาหมึกก่อนหน้านี้นี่ นี่แค่พวกเราก็เลยตามมาเหรอ ศัตรูตัวฉกาจ ฝากจัดการที่นั่นไดมอนด์จ้ะ บุ้ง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 อ่ะ จัดการแล้วนะ ศัตรูตัวฉกาจ โอเคไหม เข้ามาในนี้ไง ตรงนี้แหละ จะจำได้ว่าก่อนหน้านี้เคยมาแล้ว ที่นี่มีสมบัติจริงๆหรอ มันดูธรรมดามากเลยอ่ะ ใช่ สุก็เป็นนักผจญภัยผู้รอบรู้จริงๆ ไม่สนใจสถานที่ลึกลับเช่นนี้ เมื่อกี้ก็เหมือนกับเอาชนะตัวศัตรูศัตรูตัวฉกาจฉันได้อย่างไรได้เห็นกับตาแบบนี้แล้วก็ต้องยอมรับฝีมือจริงๆ ได้แค่ตัวเดียวคงจะไม่อะไร แต่ฉันไม่แน่ใจว่าจะรอดจากฝูงฟอนเทเมอร์อับแรนที่อยู่รอบตัวฉันแบบนั้นได้ จะว่าไปแล้วตอนเด็กๆฉันก็เคยโดนบอลออคโตปัสลายล้อมจนเกือบจมน้ำเลย โชคดีตอนนั้นมีเมโลซีใจดีคนหนึ่งช่วยฉันไว้ เธอยังพาฉันไปห้องหรูหราแห่งหนึ่งด้วย ซึ่งคล้ายกับที่นี่มาก คุณดูมีดวงกับเมโลซีนะเนี่ย ใช่แล้วละเมโลซีดีจะดีกับฉันมาก แต่ฉันไม่ค่อยมีดวงกับมนุษย์เท่าไหร่ ซึ่งก็ถือว่าเท่าเทียมแล้วล่ะ มั้ง ไม่พูดเรื่องนี้ละ เรื่องรวยสำคัญกว่า แล้วก็พูดมาแล้วไง อืม <laughs> เราแยกกันตามหาดูดีกว่ามีสมบัติในตำนานหรือเปล่า โอเค เอ่อ ไหน เดี๋ยวมันจะมีอะไรมาอยู่ใต้โน้ตเพลงนะ ข้อความประหลาดอันตรายเป็นสีแดงและรวดเร็ว ก็อย่างที่เขาว่ากันฉันมันอ่อนแอเกินไปดื่มน้ำมากไปจนเกือบ แต่บริษัทแข็งแกร่งมากเธอเร็วกว่าสีแดง บริษัทบอกว่าบางทีของที่เปล่งประกายริบระยับบนตัวฉันอาจ ต้นเหตุ แต่เธอดีมากไม่ได้อะไร ของที่เปล่งประกายริบระยับเป็นของฉันไม่ใช่ของที่ขโมยมา มันเป็นของฉัน ถ้าฉันเป็นเหมือนเมลูซี่ได้ไม่กลัวอันตรายใดๆ พวกเขาคงไม่ว่าฉันไร้ประโยชน์อีกต่อไป ลายมือที่อยู่ด้านล่างเบี้ยวอ่านยากมาก อะไรน่ะตัวหนังสืออ่านยากจังเหมือนลายมือเด็กเลย แต่แปลกแฮะ เนื้อหาที่เขียนไว้ดูคล้ายกับ มีเรื่องบังเอิญแบบนี้เหรอเนี่ย คล้ายกับเรื่องที่เขาพูดเมื่อกี้นะ อ่ะ ต้องเอียงคอไปด้านข้างจนแทบจะหันคอไม่ได้ถึงจะสามารถมองเห็นได้ชัด <laughs> ฉันหนังสือที่ดูสูงเกินไปเหมือนจะเป็นหนังสือที่ไม่เกี่ยวข้องกับการวิจัยเท่าไหร่ค่อนข้างน่าสนใจดีนั้นฉันมีกระดาษเปล่าซีดเหลืองบางส่วนและหนวดหมึกจำนวนมาก นี่ล่ะ พยายามอย่างแสนสาหัสเพื่อเปิดหีบแต่กลับมีเพียงผงและฝุ่นเท่านั้นก่อนหน้านี้มีอะไรอยู่ในกล่องกันแน่นะอย่าไปคิดมันเลยดีกว่า ไม่เห็นวิแววสมบัติเลย ใช่ เห็นแต่ artifact แล้วนี่ล่ะเจอไหม ที่นี่จะมีสมบัติจริงๆหรอ พวกเราไม่เห็นเจออะไรเลย แต่ก็เจอข้อความประหลาดอันนึงเหมือนจะเป็นเด็กเขียนด้วย ทางเราก็ไม่เจออะไรเหมือนกัน แต่ข้อความประหลาดนี้อาจจะเป็นเบาะแส สมบัติที่นักวิจัยทิ้งไว้ก็ได้นะ คนรวยๆก็ชอบทำเรื่องไร้สาระแบบนี้ประจำแหละ อ่ะ เอาไปดู โอ้ ตัวหนังสืออ่านยากชะมัดยังกับเด็กวาดเล่นเลย เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรเหรอ ฉันเจอสมบัติแล้ว ฮะ แสดงว่าในเบาะแสของสมบัติ เอ่อ เบาะแสมีจริงเหรอ ฉันมองไม่ออกเลยอ่ะ จะว่ายังไงดี แต่แถวสุดท้ายที่ลายมือแย่ที่สุดนั่นเขียนไว้ว่า สำหรับฉันแล้วประสบการณ์ในวันนี้เหมือนกับสมบัติไม่มีผิด เมโลซีดีกับฉันมาก ไว้เมื่อฉันโตขึ้นฉันก็จะเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้เช่นกัน งั้นข้อความนี้ก็เป็นของคุณเหรอ พอทีพวกเธอก็คิดว่ามันตลกเหมือนกันใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าฉันก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าตัวเองเป็นคนเขียนคำพูดน่าขนลุกแบบนี้ อ่า ถ้าตัวหนังสือแย่แต่ก็มีเหตุผลนะ จะว่าไปก็จริง เด็กที่ตรงไปตรงมาและมีจิตใจดี จะเขียนอะไรแบบนี้แหละ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทำให้เออร์วิลกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ประหลาด ใช่ ฉันนึกออกแล้ว ก่อนหน้านี้นาเดียบอกแล้วไม่ใช่หรอว่าเธอเคยได้ยินคนอื่นบอกว่าที่นี่มีสมบัติ และในเรื่องราวนี้ก็มีแค่เมลูซีนตนเดียว ซึ่งก็คือเมลูซีนที่ช่วยเออร์วิลตอนเด็กไว้ยังไงล่ะ เออร์วิลยังจำเมลูซีนที่ช่วยคุณไว้ตอนนั้นได้ไหม เมลูซีนก็หน้าตาเหมือนกันหมด ฉันจะไปมองออกได้ไงว่าใครเป็นใคร อีกอย่างแม้แต่ตัวเองฉันก็ยังจำไม่ได้เลยว่าทิ้งหลักฐานที่น่าอายแบบนี้ไว้ แล้วนาเดียยังจำได้ไหมพอเห็นที่นี่แล้วนึกอะไรออกบ้างหรือเปล่า ฉัน ขอโทษนะ ฉันจำไม่ได้แล้ว นาเดียยังนึกไม่ออกเหรอ เฮ้อฉันนึกว่าจะมีเรื่อง ฉันว่าเรื่องนี้จะมีตอนจบแบบอบอุ่นซะอีก น่าเสียดายจัง อืม ไพมอน ฉัน ฉันไม่รู้ว่าเธออยากฟังเรื่องราวแบบไหน แต่ฉันคงไม่ใช่ตัวเอกในเรื่องที่เธออยากฟังหรอก เพราะงั้นเลิกคิดเถอะ แล้วก็อย่าบีบบังคับให้นาเดียคิดด้วย ฉันทำตามความหวังของเธอไม่ได้ และไม่สามารถทำตามความหวังตอนเด็กของตัวเองเช่นกัน ฉันโตแล้วแต่กลับไม่มีความสามารถอะไรเลย สุดท้ายก็ช่วยเหลือใครไม่ได้ ก่อนหน้านี้ยังอ้างว้างจะอ้างว่าจะแบ่งสมบัติให้พวกเธอสองชิ้นอยู่เลย ถ้างั้นจะฉีกกระดาษนี้แบ่งให้พวกเธอครึ่งหนึ่งดีไหม ก่อนหน้านี้เออร์วิลเคยช่วยฉันไว้นี่นา ไม่ว่าช่วยอะไรใครไม่ได้สักหน่อย อืม แถมตอนนี้ยังคิดหาวิธีช่วยฉันอีก เพียงแต่ว่าเออร์วิลโชคไม่ค่อยดี ส่วนฉันก็ลืมเรื่องต่างๆไปมากเหลือเกิน ถึงจะช่วยใครให้รวยไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้อะไรเลยนะ อืม ได้ช่วยเออร์วิลตามหาความทรงจำล้ำค่าที่หายไป เออร์วิลก็น่าจะรู้ดีนะ ว่าความทรงจำที่ล้ำค่านั่นก็คือสมบัติ แต่มันไม่ใช่ของมีค่าอะไร ฉันไม่สามารถรักษาเธอได้ ไม่เป็นไร แค่โชคไม่ดีชั่วคราว เอง เออร์วิล เออเหิมหน่อยสิ เพราะถ้าเอาแต่ทำสีหน้าเศร้าๆแบบนี้โชคดีจะหนีไปนะ แล้วมากับไพมอน ขอโทษทีนะ ที่ทำให้พวกเธอมาเสียเที่ยว แต่ฉันขอรบกวนอีกเรื่องได้ไหม อ่ะ ให้ฉันจัดการเอง แต่ฉันยังไม่ได้บอกเลยนะว่าเรื่องอะไร พอเผลอพูดมาไม่รู้ตัวนะ น่ากลัวจริงๆ ฉันอยากรบกวนเธอช่วยถ่ายรูปให้ฉันกับเออร์วิลหน่อยสิ ถ้ามีรูปถ่ายเก็บไว้แล้วก็ เวลาต่อไปเห็นรูปก็จะนึกถึงวันนี้ได้ไงล่ะ โอ้ จำได้ว่าไดมอนด์กับไพมอนช่วยพวกเราไว้รอให้เออร์วิลรวยเมื่อไหร่ก็จะมาคืนนี่แน่นอน เรื่องนี้ไม่ต้องจำหรอกนะแต่แค่ถ่ายรูปเองจิ๊บจิ๊บเดี๋ยวพวกเราจัดการเอง อะไร ถ่ายรูป พร้อมหรือยัง จะเปลี่ยนที่หรือจะทำท่าอะไรหน่อยไหม เออ เออร์วิลนั่งลงดีกว่าไหม นั่งชมวิวตรงไหนดีนะ เอ่อ นั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้ นั่งตรงกลางมานั่งไหม อืม ก็ได้ งั้นนาเดียยืนอยู่ข้างๆฉันแบบนี้ดีไหม อ่า นอกจากสีหน้าที่แข็งเหมือนหินของเออร์วิลแล้วทุกอย่างก็ดูดีแล้วล่ะ ฉันว่าเอาแบบนี้ก่อนแล้วกัน จะถ่ายแล้วนะ อืม อ่า ถ่ายไว้ โอเค ไพมอน ไดมอน ขอบคุณพวกเธอมากนะ ฉันจะเก็บรูปไว้อย่างดีเลย และจะจำไว้ด้วยว่าพวกเธอช่วยฉันไว้เยอะแค่ไหน อีฮีจะว่าไปแล้วนาเดียจำชื่อฉันได้แล้วนี่นา ไม่ได้ลืมชื่อฉันปุ๊บปั๊บอีกแล้ว อืม ตอนนี้ฉันรู้แล้วล่ะ ไพมอนคงเป็นคู่หูคนสำคัญของไดมอน เหมือนกับที่เออร์วิลเป็นคู่หูคนสำคัญของฉัน ให้ตายสิ ไม่ได้พูดจาน่าอายแบบนี้หรอกนะ แต่ฉันก็ต้องขอบคุณพวกเธอมากนะ ที่ช่วยเก็บเครื่องมือทำหากินฉันกลับมา ตอนนี้ฉันสามารถดำน้ำได้แล้วล่ะ ฉันว่าเรื่องสมบัติเป็นดีกว่านะ ให้ฉันลืมความฝันที่จะร่ำรวยเนี่ยนะ ไม่มีทางอะ จะหาเจอหรือไม่นั้นค่อยว่ากัน แต่ถ้าหาไม่เจอเลยก็เท่ากับว่าไม่มีโอกาสกลายเป็นคนรวยนะสิ แต่ต่อไปอาจจะมีงานที่มั่นคงในท่าเรือลูมิดอสก็ได้ หรือไปเป็นสาวใช้ใน The Rusty Rudder ดีนะ อืม ฟังดูฝืนๆนะ จินตนาการไม่ออก ถ้าอย่างนั้นเออร์วิลไปทำงานในท่าเรือลูมิดอส ส่วนฉันก็ไปเป็นสาวใช้ใน The Rusty Rudder มีรายรับสองทางก็ยิ่งเข้าใกล้ความรวยมากขึ้นอีกก้าวแล้ว แบบนี้ยิ่งไม่ถูกเลย <laughs> ยังไงก็ขอบคุณพวกเธอมากนะไดมอนด์และไพมอน พวกเธอเป็นคนดีมาก ดีเหมือนกับเมลูซีเลย หวังว่าครั้งหน้าที่เจอกันฉันจะกลายเป็นคนรวย และการป่วยของนาเดียก็หายดี ส่วนพวกเธอก็ได้เจอสิ่งสำคัญตามหาสักทีนะ อืม ครับ ขอบคุณครับ โอเค จบแล้ว การเดินทางตามล่าหาสมบัตินะครับ อ่า ได้เจอความทรงจำดีๆ <laughs> ในที่พวกนี้ จริงๆ ตรงนี้ผมก็เคยมาเดินแล้วนี่นะ อืม แต่ก็เจอแค่นั้นแหละครับผม อ๋อ แต่ยังมีปริศนากระดาษอะไรนั่นนี่ ใช่ ยังมีหน้ากระดาษลึกลับที่ผมยังอ่านไม่ออกอยู่ ไม่รู้ต้องทำยังไง